จ้าพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนเด้อมื้อนี้มาแกง มื้อนี้แกงอันนั้นจ้าพี่น้อง แกงผักบุ้ง อันนี้อันใบอีตู แกงผักบุ้งใส่ปลาทูจ้ะอืม ผักบุ้งข่อย ผักบุ้งกับไอ้ อีหยังมารวมกันจ้ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ขาวลงไปน้ำ แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ป้องป่ายสุขุสุคนเด้อ เนี่ย เมนู แซ่บคือเก่า มาเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยจะเอาน้ำอันนี้ใส่อันนี้ก่อน ใส่เข้าไปนี่นี่มันจะได้ เพิ่มอรรถรส เพิ่มอรรถรสจ้า เห็นบ่เนี่ย เนื้อปลาจุกๆเลยจ้ะ พริกแกงเอาลงไปเลยในหม้อ พริกแกง เอาลงไปเลยในหม้อ จุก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  คนคน เมื่อวานกินอันนั้นไปแล้ว น้ำยาป่าจ้าวันนี้แกงคิดอยากแกงผักบุ้งไหมพี่น้อง ข่อยคืออยากแกงผักบุ้งแกงแบบ ปลาปลาแกงแบบ ใส่มะขามนิดหน่อยอะแม่ แต่ว่าทำบ่ทันได้ใส่มะขามเด้อพี่น้องเด้อข่อยอะ อืมอืม ข่อยยังไม่ทันได้ใส่มะขาม เดือดแล้วจ้ายายแก้วใส่มะขามลงไปแล้วอืม บ่คั่นจ้ะตอนมะขาม ยายแก้วใส่ไปแล้ว ก็จะเอาผักลงไปเลย อืม เอาผักลงไปเลยจ้า เอาผักลงไปเลยลงไปเลยนะ พี่น้องนะ คนคุเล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  คนมันคุเลมัน จะได้แซ่บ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 เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ากินน้ำกันเด้อจ้า แกงผักบุ้งแกงส้มผักบุ้งจ้ะ